แม็กวิลเลียม อาร์โรโย ยังคงหวังที่จะได้ขึ้นชกกับฮูลิโอ เซซาร์ มาร์ติเนซ ทางด้านไบอัน เปเรส กรรมการบริหารของมิเกลคอตโตโปรโมชั่น ซึ่งเป็นผู้จัดการของทางแม็กวิลเลียม อาร์โรโย ได้เปิดเผยว่าการประชุมพูดคุยกับทางทีมฮูลิโอ เซซาร์ มาร์ติเนซยังคงเหลือรายละเอียดอีกเยอะ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า เรากำลังรอดูว่าเซซาร์ เลมาร์ติเนสจะทำอะไร เพื่อที่เราจะได้วางแผนว่าแม็กวิลเลียมจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่แนวคิดก็คือการต่อสู้ครั้งนี้จะเกิดขึ้น หลังจากความพ่ายแพ้มากมาย ไบอัน เปเรส ผู้จัดการอาริโยกล่าว สำหรับแม็กวิลเลียม อาริโยไม่ได้ขึ้นชกเลยตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2021 เมื่อตอนเขาเผชิญหน้ากับมาร์ติเนสซึ่งในตอนนั้นการชกต้องหยุดลง เพราะในยกที่ 2 มีการปะทะกันของศีรษะ ซึ่งทำให้นักชกปอร์โตริโกได้รับบาดเจ็บที่เปลือกตาถึง 2 ครั้ง หลังจากนั้นมีกำหนดการชกกับมาร์ติเนสไว้หลายครั้ง แต่ด้วยเหตุผลใดก็ตามการชกก็ถูกยกเลิก โดยมีนักมวยคนหนึ่งหรืออีกคนถอนตัวไป ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มาร์ติเนสประกาศ retire แต่หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนท่าทีของเขา ในเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสุดท้ายที่มีการกำหนดการชกในวันที่ 3 ธันวาคมของปีที่แล้ว ที่แอริโซนา แต่การบาดเจ็บที่คอทำให้การแข่งขันต้องเลื่อนออกไป จนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติม การชกที่ถูกยกเลิกในเดือนธันวาคมเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ที่มีกำหนดการชกโดยการถอนตัว 3 ครั้งเป็นของทางมาร์ติเนส สำหรับมาร์ติเนสมีกำหนดจะป้องกันตำแหน่งของ WBC ของเขาในวันเสาร์หน้าที่เอสตาดิโอ อาคอน ในซาโปปัน กับทางโรนัล บาติสตา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทของคาเนโล อัลวาเรสกับทางจอห์น ไรเดอร์นั่นเอง